สวัสดีครับผมจ้านะครับจากช่องเล่าหนังสตูดิโอวันนี้ผมจะมาเล่าหนังเก่าให้ฟังเรื่องหนึ่งหนังมีชื่อเรื่องว่า The Day the Earth Stood Still เป็นเรื่องราวของเอเลี่ยนที่มีอารยธรรมชั้นสูงนะครับที่ได้เดินทางข้ามจักรวาลมาทำภารกิจทำลายล้างโลกมนุษย์ก่อนที่พวกมนุษย์จะทำให้ดาวเคราะห์โลกถูกทำลายลงไปด้วยน้ำมือของตัวเองแล้วถ้าไม่มีโลกใบนี้แล้วนะครับมันก็จะส่งผลกระทบกับดาวเคราะห์ดวงอื่นในจักรวาลอีกหลายดวงแล้วเรื่องราวของหนังจะจบลงยังไงผมจะเล่าให้ฟังนะครับแต่ก่อนจะไปฟังผมขอกำลังใจด้วยนะครับคนละ1ไลค์ หนังเปิดเรื่องมาที่มหาวิทยาลัยพรินสตันนะครับเฮเลนอาจารย์สาวสวยที่สอนเกี่ยวกับชีววิทยาอวกาศเธอกำลังสอนหนังสืออยู่และวันนี้ก็เป็นวันที่ดูเหมือนปกติทุกวันพอเธอสอนเสร็จก็ตรงดิ่งกลับบ้านเพื่อไปหาเจคอบลูกเลี้ยงที่อยู่บ้านเพียงคนเดียวและพอมาถึงนะครับเฮเลนก็ทำอาหารค่ำให้กับเจคอบแต่ว่าตอนนั้นเองก็มีสายโทรศัพท์แปลกๆโทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าจะมีคนมารับเธอที่หน้าบ้านในอีกไม่ถึง5นาทีและยังไม่ทันที่เฮเลนจะวางสายนะครับก็มีเสียงไซเรนดังมาแต่ไกลพร้อมกับรถตำรวจอีกหลายคันที่มาอยู่ที่หน้าบ้านของเธอจากนั้นก็มีชายแปลกหน้าปรากฏตัวขึ้นแล้วก็บอกว่าให้เธอไปกับเขาอย่างเร็วที่สุดเฮเลนก็ปฏิเสธไปนะครับเพราะว่าลูกของเธอต้องอยู่บ้านคนเดียวแต่ก็ยังโชคดีที่มีคนข้างบ้านออกปากจะคอยดูแลให้ทำให้เธอตัดสินใจไปกับชายแปลกหน้าทันที แล้วจากนั้นไม่นานนะครับรถของเธอก็ได้เข้ามาจอดที่ค่ายทหารแห่งหนึ่งในนั้นทุกคนก็เดินกันขวักไขว่ไปหมดเฮเลนก็ถูกเชิญขึ้นไปเฮลิคอปเตอร์ลำใหญ่บนเครื่องก็มีทั้งทหารหลายนายแล้วก็มีชายแปลกหน้าอีก5คนที่คุยกันอย่างงุนงงว่าพวกเขามาอยู่ที่นี่ได้ยังไงพอเฮเลนเข้ามานั่งคุยด้วยก็รู้ว่าในนั้นมีทั้งนักฟิสิกส์นิวเคลียร์นักบินอวกาศนักธรณีวิทยาและก็วิศวกรโยธาด้วยแม้ว่าเธอจะอยู่ในอาการมึนงงนะครับตั้งแต่ที่รถพาเธอมาที่นี่แล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าพวกรัฐบาลน่ะรู้ข้อมูลส่วนตัวของเธอทั้งหมดเธอไม่สามารถทำอะไรได้อีกแล้วนอกจากยอมอ่อนข้อทำตามที่พวกเขาบอกไม่อย่างนั้นอาจเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับเจคอบก็ได้แล้วสักพักนะครับเครื่องก็ได้มาลงจอดที่สถานที่แห่งหนึ่งที่มีผู้คนหนาแน่นและก็มีทหารคอยตรวจสอบเครื่องมือสื่อสารก่อนที่จะผ่านเข้าไปข้างในได้โชคดีที่เธอได้ไปเจอกับไมเคิลนะครับผู้ชายที่ทำงานอยู่ที่นี่เขาเรียกเธอให้ขึ้นมาแล้วก็พาเธอไปที่ห้องประชุมของนาซาเฮเลนนะครับก็เลยรู้ว่าเธออยู่ที่ไหนแล้วก็ต้องมีเรื่องด่วนมากแน่ๆไม่งั้นน่ะพวกรัฐบาลคงไม่พาเหล่านักวิทยาศาสตร์มารวมตัวกันมากขนาดนี้แล้วในห้องประชุมนะครับไมเคิลก็บอกว่าพวกเราตรวจเจอวัตถุประหลาดที่อยู่นอกโลกมันเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงถึง30ล้านเมตรต่อวินาทีและมันจะตกมาที่แมนฮัตตันในอีก78นาทีข้างหน้าพอทุกคนในที่ประชุมได้ยินแบบนั้นนะครับก็แตกตื่นกันใหญ่เพราะมันไม่มีเวลาให้พวกเขาได้แก้ไขสถานการณ์ได้เลยทำได้แค่เพียงเยียวยาหลังจากเกิดเหตุการณ์แล้วเท่านั้น จากนั้นนะครับเหล่านักวิทยาศาสตร์ก็เตรียมตัวขึ้นเฮลิคอปเตอร์เพื่อไปดูจุดเกิดเหตุที่วัตถุต้องสงสัยจะตกลงมาในอีกไม่กี่นาทีข้างหน้าเฮเลนนะครับก็สวมชุดคล้ายนักบินอวกาศนั่งอยู่ในเฮลิคอปเตอร์เธอมองเห็นแสงอันเจิดจ้าที่กำลังพุ่งมาจากฟากฟ้ามันพุ่งลงมาอยู่กลางสนามหญ้าใจกลางเมืองแมนฮัตตันแต่ที่น่าแปลกใจก็คือมันไม่มีการระเบิดไม่มีเสียงและก็ไม่มีอันตรายใดๆเลยจากนั้นนะครับทุกคนก็ลงมาจากเฮลิคอปเตอร์มีเพียงเฮเลนเพียงคนเดียวที่เดินเข้าไปใกล้ๆเพื่อตรวจสอบวัตถุต้องสงสัยชิ้นนี้มันมีลักษณะเหมือนกับลูกบอลโปร่งแสงขนาดใหญ่ข้างในก็คล้ายพายุที่หมุนรอบไปเรื่อยๆแต่ในจังหวะนั้นเองนะครับรถตำรวจกว่า10คันและรถถังของพวกทหารที่รอ standby พร้อมกับทหารอีกมากมายก็ได้ตั้งปืนขึ้นมาเพื่อจะยิงวัตถุต้องสงสัยนั้นแล้วเฮเลนนะครับก็เดินเข้าไปอีกจนเธอสังเกตเห็นรูปร่างของใครคนหนึ่งพร้อมกับเอามือเอื้อมไปแตะแต่ว่าตอนนั้นเองก็มีนายทหารคนหนึ่งได้ลั่นไกปืนยิงคนที่กำลังออกมาจากลูกบอลอันใหญ่เลือดของเขากระเซ็นเลอะเต็มชุดของเธอเธอก็ตกใจมากนะครับบอกให้ทุกคนเนี่ยหยุดยิงก่อนแล้วก็เข้าไปรับร่างที่ถูกยิงมาไว้ในอ้อมกอดของเธอและพวกตำรวจทหารนะครับก็ได้ตะโกนส่งเสียงแล้วก็วิทยุสื่อสารให้ทุกฝ่ายหยุดยิงไม่นานนักลูกบอลใหญ่ยักษ์ก็มีเสียงคำรามดังออกมาพร้อมกับมีร่างคล้ายๆหุ่นยนต์ตัวสีดำเมี่ยมสูงเท่ากับตึก2ชั้นมันไม่มีหน้าตานะครับมีแค่ขีดตรงกลางพร้อมกับแสงไฟสีส้มที่สามารถทำลายล้างสิ่งต่างๆได้และพอแสงนั้นเกิดขึ้นมามันก็ได้ส่งเสียงความถี่สูงทำให้ทุกคนที่อยู่ตรงนั้นต้องก้มลงกับพื้นเพราะไม่อาจทนต่อความถี่นั้นได้แล้วเจ้าหุ่นยนต์ก็ได้เดินเข้ามาพร้อมกับเอามือชี้มายังร่างปริศนาที่เฮเลนกำลังอุ้มอยู่แล้วก็พูดว่าคลาทูพอพูดจบนะครับแสงไฟสีส้มในตาของมันก็ได้ดับลงแล้วมันก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ซึ่งตอนนี้ทุกอย่างก็ดูเหมือนปลอดภัยแล้ว จากนั้นนะครับเฮเลนก็ได้นำร่างปริศนาที่ถูกยิงไปยังโรงพยาบาลและให้หมอรีบผ่าตัดโดยด่วนรูปร่างของมันคล้ายดักแด้ที่ห่อหุ้มร่างของคนไว้อีกชั้นหนึ่งพอหมอทำการผ่าตัดเอากระสุนออกมาก็ได้ตัดเนื้อเยื่อบางส่วนเพื่อไปวินิจฉัยต่อนะครับหมอก็พบว่าด้านในของดักแด้มีร่างกายของผู้ชายคนหนึ่งชายคนนี้กำลังลอกคราบออกมาหมอก็เลยช่วยเอาดักแด้ที่ห่อหุ้มตัวเขาออกนะครับแล้วก็ให้เขานอนอยู่ในตู้อบเหมือนกับเด็กแรกเกิดการผ่าตัดก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับเฮเลนก็เดินเข้าไปในห้องเพื่อดูความเรียบร้อยว่าชายปริศนาคนนั้นปลอดภัยหรือเปล่าและในขณะที่คุยกับหมออยู่นะครับชายที่อยู่ในตู้อบก็เกิดการดิ้นอย่างรุนแรงเหมือนเขาต้องการจะออกจากตู้อบนี้ให้ได้ไมเคิลก็วิ่งมาจากข้างนอกแล้วก็ชะโงกมองเข้าไปเขาบอกให้เฮเลนไปพูดอะไรกับชายคนนั้นหน่อยเธอก็เลยเข้าไปแนะนำตัวนะครับแล้วก็บอกว่าพวกเราจะช่วยเหลือคุณเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอะไรแล้วชายปริศนาที่อยู่ในตู้อบนะครับก็ได้ตอบกลับมาเป็นภาษาอังกฤษซึ่งนั่นก็ทำให้เฮเลนเกิดความสงสัยและก็ตกใจนิดๆว่าวัตถุต้องสงสัยที่มาจากนอกโลกอยู่ในดักแด้แล้วก็เติบโตเป็นคนภายในไม่กี่ชั่วโมงหรือว่าชายคนนี้อาจจะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มีอารยธรรมชั้นสูงแล้วก็ได้ และจากเหตุการณ์นี้นะครับก็ทำให้ประชาชนและก็ตลาดหุ้นปั่นป่วนจนเลจิน่าผู้หญิงที่รักษาการแทนประธานาธิบดีก็ได้เข้ามาหาไมค์และก็เฮเลนที่โรงพยาบาลเพื่อติดตามเรื่องที่เกิดขึ้นจนทราบว่าชายคนนี้มีชื่อว่าคลาทูเลจิน่าก็เลยเข้าไปคุยกับเขาและก็ถามคำถามหลายอย่างว่าเขามาที่โลกมนุษย์ทำไมเขาก็บอกว่าพวกเขาคือกลุ่มอารยธรรมและก็ยังบอกอีกว่าจะมีการรวมตัวของผู้นำโลกที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่เขาจะไปอธิบายวัตถุประสงค์ของตัวเองแล้วก็ต่อรองว่าสามารถที่จะพูดคุยกับเลจิน่าได้หรือเปล่าเลจิน่าก็บอกว่าเธอเป็นตัวแทนเผ่าพันธุ์มนุษย์ที่สามารถสื่อสารกับเขาได้และเธอก็ยังสั่งให้ไมค์คอยตรวจสอบคลาทูอีกทีหนึ่งเพื่อที่จะรู้ว่าการที่คลาทูมาที่นี่เขามีแผนการอะไรซึ่งเฮเลนที่ฟังอยู่นะครับเธอก็อาสาที่จะทำภารกิจนี้เองและเธอก็ยังโดนสั่งให้เอายานอนหลับฉีดให้คลาทูด้วยแต่ทว่าในจังหวะที่เธอเดินไปหาเขาเธอไม่ได้เอายานอนหลับฉีดเข้าไปนะครับเธอเอาน้ำเกลือฉีดเข้าไปแทน แล้วต่อมานะครับคลาทูก็ถูกพาตัวไปที่ห้องห้องหนึ่งที่มีผู้ชายคอยตรวจจับคำพูดด้วยเครื่องไฟฟ้าเขาเอาสายของเครื่องมาแปะที่หัวของคลาทูเพื่อตรวจสอบว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นเป็นความจริงหรือเปล่าแต่คลาทูนะครับก็ได้ใช้ความสามารถที่เขาสามารถควบคุมคลื่นไฟฟ้าได้เขาได้ส่งกระแสไฟฟ้าผ่านเครื่องที่อยู่ตรงหน้านะครับทำให้เครื่องมันช็อตจนชายคนนั้นสลบไปแป๊บหนึ่งก่อนที่จะฟื้นขึ้นมาตอนหลังแล้วก็มาอยู่ในภวังค์ของคลาทูแล้วคลาทูนะครับก็ได้ถามทางออกของโรงพยาบาลนี้แล้วก็ให้เขาถอดชุดออกมาด้วยแล้วคาทูก็ยังเห็นว่ามีพวกบอดี้การ์ดที่ประตูตามจุดต่างๆเขาก็เลยส่งกระแสไฟฟ้าไปตามสายไฟต่างๆทั่วบริเวณนะครับให้เข้าไปทำลายหูของบอดี้การ์ดแต่ละคนผ่านทางบลูทูธที่ทุกคนเสียบไว้กับหูก่อนจะเดินใส่สูทออกมาจากโรงพยาบาลอย่างง่ายดายแล้วคลาทูก็ได้ไปโผล่ที่เซ็นทรัลพาร์คนะครับที่นั่นมีผู้คนเดินกันอย่างหนาแน่นเขาเดินเข้าไปที่ตู้ขนมแล้วก็กดแซนด์วิชด้วยระบบไฟฟ้าที่เขาควบคุมได้ก่อนจะเดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็สังเกตว่าเลือดบริเวณหน้าอกมันเริ่มซึมออกมาและนั่นก็ทำให้เขาสลบลงไปในที่สุดนะครับทางด้านของเฮเลนเธอก็กำลังทำอาหารให้เจคอบอยู่ที่บ้านตอนนั้นก็มีสายโทรเข้ามาแล้วก็บอกว่าคนไข้ของเธออยู่ที่สถานีรถไฟให้รีบมารับตัวด่วนเธอก็เลยไปรับตัวคลาทูแล้วก็พาเขาออกมาจากสถานีรถไฟนะครับพอเข้ามาในรถเจคอบที่นั่งอยู่ด้านหลังก็มองชายแปลกหน้าที่เดินเข้ามานั่งเฮเลนก็ได้ยื่นยาบางอย่างให้เขาหยิบไปทาแผลและแผลก็หายไปทันทีนะครับพอเธอเห็นแบบนั้นก็เกิดความตะลึงนิดๆหลังจากนั้นเธอก็ได้ขับรถไปตามเส้นทางที่คลาทูบอกส่วนพวกทหารนะครับก็กำลังปฏิบัติหน้าที่กันอย่างเคร่งครัดพวกเขานำเครื่องบินรบยิงจรวดใส่เจ้าหุ่นยนต์ที่สูงเท่าตึกแต่พอมันเปิดตาสีส้มพวกเครื่องบินก็โดนทำลายไปหลายลำปฏิบัติการก็เลยต้องยุติลงอย่างฉับพลัน แล้วต่อมานะครับคลาทูก็ได้ไปพบกับมิสเตอร์วูชายชาวจีนคนหนึ่งที่ลงมาทำภารกิจที่โลกมนุษย์ก่อนหน้าเขา แล้วก็ได้บอกกับเขาว่าพวกมนุษย์ไม่มีทางเปลี่ยนได้ โลกใบนี้อาจจะล่มสลาย เพราะมนุษย์เป็นคนทำลายมันเอง แต่ว่าถึงยังไงมิสเตอร์วูก็รักโลกใบนี้ไปแล้ว และเขาก็ไม่อยากกลับไปดาวบ้านเกิดที่ได้จากมานานแสนนานพอคลาทูได้ยินแบบนั้นนะครับ เขาก็ได้ล่ำลากับมิสเตอร์วูแล้วก็เดินออกจากร้านไปเพราะรู้แล้วว่าภารกิจครั้งนี้อาจจะล้มเหลวได้ ถ้าเพื่อนร่วมงานไม่ให้ความร่วมมือแบบนี้ คลาทูนะครับก็เลยให้เฮเลนน่ะขับรถมาอีกสถานที่หนึ่งมันเป็นป่าที่อยู่ไม่ไกล เขาลงมาจากรถแล้วก็เดินไปที่บึงหนองน้ำในป่าลึก ส่วนเฮเลนก็เดินตามมาแอบดูจนพบว่ามีลูกบอลอีกลูกหนึ่งอยู่ในป่านั้น แต่ลูกนี้มันเล็กกว่าลูกที่เธอเคยเห็น จากนั้นนะครับคลาทูก็เดินไปสัมผัสลูกบอลลูกนั้น แล้วก็เหมือนกับว่ามันสามารถสื่อสารถึงกันได้ทั่วโลก เพราะว่าลูกบอลพวกนี้ต่างกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆ บ้างก็อยู่ในป่า บ้างก็อยู่ใต้น้ำ บ้างก็อยู่ใจกลางเมือง เหมือนการสื่อสารของคลาทูจะส่งข้อความไปถึงพวกมันได้ แล้วไม่นานนะครับ ลูกบอลต่างๆ ที่ได้ลงมาอยู่ในส่วนต่างๆของโลก ต่างก็เริ่มทยอยจากโลกใบนี้ไปสักพักเฮเลนก็เดินกลับมาคุยกับเจคอบที่อยู่ในรถนะครับ ลูกชายของเธอไม่ค่อยชอบคลาทูสักเท่าไหร่ทำให้สองแม่ลูกทะเลาะกัน เจคอบก็เลยลงจากรถไป แล้วตอนนั้นเองคลาทูก็เดินกลับออกมาจากป่าพอดี เขาได้เข้ามาอธิบายเหตุผลต่างๆ เพื่อจะช่วยโลกใบนี้ เขาบอกว่าถ้าโลกใบนี้สิ้นสุดลงเมื่อไหร่ มันจะทำให้จักรวาลอื่นมีปัญหาได้ แต่ถ้ามนุษย์บนโลกใบนี้ตายไปก่อน โลกใบนี้ก็จะรอดจากการถูกทำลายโดยพวกมนุษย์เอง เพราะฉะนั้นทางออกที่ดีที่สุดอาจจะเป็นการฆ่ามนุษย์บนโลกทุกคน เฮเลนก็บอกว่ามันน่าจะมีทางแก้ทางอื่นนะ ขอโอกาสให้พวกเราได้แก้ไขและก็ปรับปรุงตัวเอง เพื่อการดำรงอยู่ของโลกใบนี้ต่อไป แล้วระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังคุยกันนะครับ ก็มีรถตำรวจขับผ่านมาพอดีตำรวจก็บอกให้เขามอบตัว เพราะว่าตอนนี้เขาถูกตั้งข้อหาว่าเป็นนักโทษหลบหนี แต่ด้วยความที่คาทูไม่ใช่มนุษย์โลกนะครับ เขาก็เลยใช้กระแสไฟฟ้าทำร้ายตำรวจจนสลบไป ซึ่งนั่นก็ทำให้เฮเลนไม่เข้าใจนะครับ ว่าคาทูจะฆ่ามนุษย์บนโลกไปทำไม คาทูก็บอกว่าเขาได้บอกเหตุผลไปแล้ว ว่าต้องการสื่อสารกับผู้นำชาวโลก และได้บอกความจริงไปหมดแล้ว แต่ก็ไม่มีใครฟังเขาเลยพอเฮเลนได้ฟังแบบนั้นนะครับ เธอก็บอกว่าจะพาเขาไปหาคนคนหนึ่งที่สามารถช่วยเหลือเขาได้ แล้วเธอก็ได้พาเขานะครับไปพบกับศาสตราจารย์ของเธอ พอไปถึงบ้าน คาทูก็ตรงดิ่งไปที่กระดานดำที่มีสมการเขียนไว้อยู่เต็มกระดาน เขาหยิบชอล์กขึ้นมาเขียนใหม่ แล้วศาสตราจารย์ที่เพิ่งเข้ามานะครับ ก็ยืนมองเขาอยู่ห่างๆ ก่อนที่จะเดินเข้าไปพร้อมกับเขียนสมการพร้อมกับคาทูไปด้วย ทั้งสองคนได้พูดคุยกันอยู่สักพัก ศาสตราจารย์ก็บอกว่า มนุษย์โลกอ่ะถ้าไม่ถึงปากเหวจริงๆก็จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงได้หรอกแล้วสักพักนะครับคลาทูก็สังเกตเห็นว่ามีเฮลิคอปเตอร์3ลำกำลังบินมาจับพวกเขาเฮเลนก็รีบพาเจคอบและคาทูหนีเข้าไปในป่านะครับเจคอบก็ได้โบกมือให้เฮลิคอปเตอร์เห็นเพราะว่าเด็กน้อยเป็นคนโทรเรียกให้เฮลิคอปเตอร์มาจับคลาทูเองซึ่งนั่นก็ทำให้เฮเลนโดนจับขึ้นฮอไปด้วยนะครับพอคาทูเห็นแบบนั้นเขาก็เลยปล่อยคลื่นไฟฟ้าสะท้อนกลับไปทำให้เฮลิคอปเตอร์หล่นร่วงมากับพื้นแล้วก็ระเบิดในที่สุดและที่สถาบันวิจัยรังสีแห่งหนึ่งนะครับพวกเขาได้เอาหุ่นยนต์ตัวใหญ่มาไว้ในห้องทดลองแล้วก็ได้ส่งคนเข้าไปซ่อมสว่านระหว่างที่ซ่อมอยู่นั้นพวกเขาก็สังเกตเห็นว่าสว่านน่ะมันถูกเจาะจากตัวอะไรบางอย่างสักพักมันก็เริ่มลามมาติดที่ชุดคลุมมันเป็นแมลงขนาดเล็กที่กัดกินได้ทุกอย่างและไม่นานนะครับมันก็ได้ฆ่าชีวิตของคนที่เข้าไปเปลี่ยนสว่านตามมาด้วยเหตุการณ์ที่กระจกในห้องทดลองค่อยๆร้าวแล้วก็แตกกระจายออกมาเหมือนระเบิดลูกใหญ่จากนั้นนะครับฝูงแมลงขนาดใหญ่ก็ได้บินออกจากห้องรังสีและไม่ว่ามันผ่านไปทางไหนมันก็จะกลืนกินทุกอย่างไม่เว้นแม้แต่คนหรือว่าสิ่งของก็ตามและนี่อาจจะเป็นการฆ่ามนุษย์ที่เร็วที่สุดก็ได้นะครับมันอาจมาจากการสื่อสารของคลาทูก่อนหน้านี้ที่ส่งสัญญาณไปถึงยานแม่ก็ได้แล้วจากนั้นไม่นานกองทัพแมลงก็มุ่งหน้าไปทุกที่ของเมืองเพื่อฆ่าชีวิตคนนะครับเรจิน่าที่ได้ยินรายงานจากทางทหารก็ถึงกับนิ่งไปสักพักเพราะเธอไม่รู้จริงๆว่าจะรับมือกับสถานการณ์นี้ได้ยังไงเธอก็เลยตรงไปหาเฮเลนที่โดนจับตัวมาแล้วก็บอกว่าขอให้เธอไปคุยกับคลาทูเพื่อหยุดเหตุการณ์นี้ลงแล้วสักพักนะครับเฮเลนก็ได้รับสายจากเจคอบว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนเธอกับไมค์ก็เลยขับรถไปรับลูกชายทันทีนะครับแล้วพอมาถึงเธอก็ได้เจอกับคลาทูอีกครั้งเขาก็มาสารภาพว่าเขารู้สึกได้ว่ามนุษย์สามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้โดยเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้ชีวิตของตัวเองแล้วหลังจากนั้นนะครับทั้ง4คนก็มุ่งหน้าตรงเข้าไปในเมืองไปยังลูกบอลยักษ์ที่อยู่กลางแมนฮัตตันไมค์ก็ขับฝ่าด่านทหารอย่างไม่คิดชีวิตนะครับแต่ก็น่าแปลกใจที่พวกทหารไม่ตามพวกเขามาเลยไมค์ก็ยังสงสัยนะครับว่าพวกคนในเมืองหายไปไหนกันหมดแต่ไม่ทันที่จะหายสงสัยก็มีระเบิดพุ่งตรงมาจากท้องฟ้าหลายลูกจนรถได้กระเด็นเข้าไปชนกับต้นไม้ไมค์ก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันทีส่วนอีก3คนนั้นรอดมาได้นะครับจากนั้นพวกแมลงก็บินเข้ามาทำลายพวกเขาคลาทูรีบบอกให้สองแม่ลูกออกมาจากรถแล้วทั้ง3คนก็วิ่งเข้าไปหลบในอุโมงค์และตอนนี้ที่เบื้องหน้าพวกเขานะครับก็เป็นฝูงแมลงขนาดใหญ่ที่พอมาอยู่รวมกันแล้วมันแทบจะมองเมืองไม่เห็นเลยแล้วจู่ๆนะครับเจคอบก็ได้ล้มลงไปกับพื้นมีเลือดกำเดาไหลออกมาจากจมูกทั้งสองข้างเฮเลนก็ร้องขอให้คลานทูช่วยชีวิตลูกชายของเธอด้วยน้ำตา เขาก็เดินมาจับมือทั้งสองข้างของเด็กน้อย ก่อนจะใช้พลังของเขาดึงเอาแมลงที่อยู่ในตัวของเด็กน้อยออกมาใส่ตัวเขาแทน แล้วเจคอบที่สลบไปนะครับ ก็ฟื้นขึ้นมาได้อย่างน่าอัศจรรย์ แล้วคลาทูนะครับก็ตัดสินใจที่จะจบเรื่องราวนี้ด้วยตัวเอง เขาเดินฝ่ากลุ่มแมลงขนาดใหญ่ออกไปด้านนอก ตัวเขาถูกแมลงกัดกินตั้งแต่เสื้อผ้า เนื้อหนังและก็ใบหน้า แต่มันก็ทันเวลานะครับ ที่เขาจะเดินเข้าไปถึงลูกบอลยักษ์ที่อยู่ใจกลางเมือง และพอเขาเอามือแตะลงไปที่ลูกบอล ทุกอย่างมันก็ระเบิดขึ้นมา รวมถึงตัวของเขาเองด้วย ที่หายไปอย่างฉับพลัน แล้วแมลงทั้งฝูงก็ได้ตกมาตายเกลื่อนพื้นไปหมด และสถานการณ์ทุกอย่างนะครับก็กลับเข้ามาอยู่ในสภาวะปกติ และพอเฮเลนเดินออกมาจากอุโมงค์นะครับ เธอก็เห็นว่าลูกบอลใหญ่ยักษ์นั้นมีแสงสว่างเจิดจ้า และกำลังลอยจากไป ซึ่งตอนนี้นะครับ คลาทูก็ได้พิสูจน์แล้วว่าโลกมนุษย์ยังสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ เพราะถ้าไม่งั้น ตอนนี้ทุกคนในเมืองคงตายกันหมดแล้ว รวมถึงคนทั่วโลกด้วย และในเมื่อเขาเชื่อใจมนุษย์บนโลกแล้ว ก็มีเพียงหนทางเดียวที่จะทำให้โลกใบนี้รอดได้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตใหม่ที่เป็นมิตรต่อโลกให้มากขึ้น ไม่ทำลายโลกอีก เพราะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาอีกครั้ง ลูกบอลใหญ่ยักษ์ก็จะกลับมา แล้วกวาดล้างมนุษย์โดยที่ไม่มีการส่งสัญญาณเตือน ไม่มีการให้แก้ตัวอีก เหมือนที่เกิดขึ้นในครั้งนี้อย่างแน่นอน แล้วหนังก็ได้จบลง แล้วหนังเรื่องนี้นะครับ ก็ได้คะแนนจากเว็บ IMDb ไป 5.5 คะแนน ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจกับทางทีมงานนะครับ หรือว่าจะช่วยสนับสนุนทางช่อง โดยการสมัครเป็นสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาท แล้วผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เป็นสมาชิกอยู่แล้ว หรือว่าเพื่อนที่ส่ง Super Thanks มาสนับสนุนทางช่องสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ